วันนี้ได้มีไพ่แบบไหนบ้างคะ
ค่ะ วันนี้ก็จะมีไพ่ทั้งหมดเจ็ดสำรับค่ะ มีเป็นแบบ Oracle ด้วย แล้วก็มีเป็นไพ่ทาโร่ด้วย
ค่ะ
แล้วก็มีหนังสือด้วยค่ะ สามารถแลกซื้อได้
ค่ะต้องบอกว่าปกติแล้วนะคะถ้าหากว่าในบรรดาไพ่ทั้งหมดที่เห็นค่ะแบบไหนศึกษาได้ง่ายที่สุดคะ
มาค่ะลูกค้า แบบไหนที่ศึกษาได้ง่ายที่สุดใช่ไหมคะสำหรับไพ่ค่ายนี้นะคะของ Stay Cat Tarot ค่ะ โดยยืนพื้นเนี่ยเขาจะเป็นไพ่ทาโรต์ที่อิงจาก
ค่ะ
emotional ของสัตว์เลี้ยง
ค่ะ
แล้วก็เด็ก ซึ่งแต่ละสำรับอะค่ะเขาจะมีเอกลักษณ์ต่างกัน แต่ว่าจุดเด่นของไพ่ค่ายนี้เนี่ยก็คือจะมี emotional ที่เป็น positive feeling
ค่ะ
ค่ะค่ะ
อ่านี่อุดหนุนค่ะ เวลาอาจารย์บอกมานะคะ จะได้ไปตามดู
ค่ะ
อาลูน่าที่เป็น
นะคะ ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวรอตำราอาจารย์มงคลนะคะขอบพระคุณ
ค่ะ
แล้วก็มีจุด
ค่ะอุ้ยไม่ถ่ายอาจารย์
ซึ่งเป็นรวมสรรพสัตว์ทั้งหมด
ค่ะ
แล้วก็อีกสำรับหนึ่งก็คือไพ่แมวค่ะ
ค่ะอันนี้
ไพ่แมว แล้วก็ไพ่น้องหมา
อ่า
น้องกระต่าย
ค่ะ
แล้วก็จะมีน้องอารีที่เป็นไพ่เด็ก
ค่ะ ค่ะ
เวลาการอ่านเนี่ยมันก็จะทำให้เรามีอารมณ์ที่ positive ขึ้น
สวัสดีครับ
แล้วก็ตอนนี้ไพ่ที่กำลัง research ก็คือ
พี่เอื้องไปไหนมา
นี่เลยนะคะโอ้ยเป็น
White ค่ะ
ค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ
เป็นนกฮูก
เป็นด็อกเตอร์แล้ว
ค่ะ
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งองค์พระแม่ลักษมีด้วย
เขาเป็นนานแล้วเรียนด้วยนะ
และ
เหรอ
เรียนด้วยนะไม่ได้ว่า
แล้วก็สำหรับใครที่
ไม่ได้มาตำแหน่ง
ไม่ได้รับกิตติมศักดิ์นะ
ค่ะ
เรียนห้าปี คนอื่นคนอื่นเขาเรียนสามปีกันแล้วเรากลัวไม่แน่นเราเรียนห้าปี
ให้รู้เลย แน่นแน่นแน่น
ค่ะเพราะว่าไพ่แต่ละชุดแต่ละลายก็จะมีความ
พุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
โอ้โหสุดยอดอ๋อเป็นพุทธศาสตร์ใช่ไหมคะอ่านะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าคิดว่าไพ่ทาโรต์ของค่ายนี้เนี่ยจะมี
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตถ่าย
emotional ความน่ารักของสัตว์ต่างๆ
ค่ะ
แล้วก็ของน้องเล็กๆแล้วก็
โอ้ได้ถ่ายรูปกับด็อกเตอร์สวัสดีค่ะยินดีค่ะขอบพระคุณค่ะ
เนี่ยค่ะอย่างจะเป็นนกฮูกก็จะมีสายตา
ค่ะ
อะไรของเขาได้ค่ะ
ค่ะ นอกเหนือจากเป็นสายมูชอบดูไพ่แล้วนะคะตรงนี้ก็เหมือนเป็นของสะสมได้ด้วยใช่ไหมคะน่ารักทุกชิ้นเลย
ใช่ค่ะแล้วก็ทางค่ายของ Stay Cat เนี่ยค่ะเขาจะมีการทำนายแบบออนไลน์
ค่ะ ค่ะ
Pick a Card Card of the Day
เนี้ยมันจะเปื้อน
ใน
ค่ะ
ยาก
เว็บไซต์ของ Stay Cat ค่ะ
โอเคนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบูธกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆเลยขอบคุณค่ะ
เนี้ยมันจะเปื้อน
แล้วก็ถัดมาข้างๆมีอะไรอยากจะแนะนำไหมคะวันนี้เห็นแบบว่าเป็นผ้าลวดลายหายากเป็นงานปักหรือเปล่าคะน่าจะเป็นงานปักด้วยใช่ไหมคะ
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวขอเชิญพูดคุยกับทางเจ้าของค่าย
โอเคได้เลยค่ะ
เป็นอะไรอ่ะ
ได้เลยค่ะ
ขายยังไงอ่ะมามามา
อันนี้ก็จะเป็น
ขายยังไง
บูธกิจกรรมนะคะที่จำหน่ายในเรื่องของผ้านะคะที่เป็นคอนเซ็ปต์แบบเหมือนไพ่ทาโร่เลยนะคะปกติก็จะเห็นเป็นลวดลายในผ้านะคะจะเป็นลวดลายใน้ผ้าด้วยนั่นเองค่ะ
อะไรบ้าง โอ นี่อย่างนี้อย่างนี้
แล้วก็นะคะหนึ่งกิจกรรมถัดมาค่ะจะเป็นกิจกรรมในการดูไพ่ด้วยนะคะ
อะไรล่ะ
แล้วก็ใครที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตาดูไพ่นะคะทำนายดวงค่ะก็มาเจอกันได้นะคะกับแม่หมออาบีค่ะอีกหนึ่งกิจกรรมถัดมานะคะมาเยี่ยมชมกันได้ค่ะกับบูธกิจกรรมจาก
สแกน เอามาเร็วเร็ว แล้วมือถืออยู่ไหนอะมือ
ดูดวงมนตราพยากรณ์ด้วยนะคะก็จะมีเป็นการ
อาจารย์คาถาอุดหนุนนะครับ
สัมผัสจิตด้วยนะคะก็จะมีจำหน่ายบัตรในงานด้วยหรือว่าเข้าไปกด
เอามา
สแกน คิว อาร์ Code จริงเลยครับ
ติดตามแฟนเพจก็ได้นะคะสำหรับดูดวงมนตราพยากรณ์ก็ตอนนี้จะมีคิวพอว่างอยู่ด้วยนะคะมาเจอเจอกันได้นะคะอันนี้แนะนำไปแล้วพี่อันนี้เป็นแม่หมอ อ่าดูดวงได้นะคะฝากคำถามนะคะหรือว่าจะดูพื้นดวงสิบสองเรื่องก็ได้นะคะกับ อาร์ บี Lucky Teller นั่นเองนะคะปกติก็จะเจอเจอกับแม่หมอนะคะผ่านทางโซเชียลแต่ว่าวันนี้ค่ะก็มาเจอเจอกันในงานเลยนะคะถัดมาอีกหนึ่งเรื่องกิจกรรมค่ะจะเป็นเรื่องกิจกรรมจากเดทดวงนะคะแล้วก็จะมีเป็นการดูไพ่พยากรณ์นะคะตอบทุกคำถามสงสัยเลยนะคะบริเวณด้านนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นการดูจากพี่บุญญาดาพยากรณ์ด้วยนะคะ ต้องบอกว่าหลายๆท่านเนี่ยชื่นชอบในเรื่องของสายมูเนาะอยากจะ เข้ามาสอบถามในเรื่องของข้อสงสัยต่างๆนะคะหรือว่าจะเป็นอาจารย์นภานะคะรับสอนพยากรณ์ดวงชะตาไพ่ยิปซีวิชาทักษะยุคนะคะวันนี้อาจารย์ก็นั่งอยู่แถบหลังเลยนะคะติดกับโซนกำแพงนั่นเองค่ะอาจารย์อาชนะนะคะพยากรณ์ดูดวงชะตาไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลนะคะหรือว่าอยากจะได้เบอร์สวยค่ะนะคะวันนี้อยากจะให้อาจารย์จัดเป็นเบอร์ให้ก็มาเจอกันในงานได้นะคะอาจารย์ณัฐพัฒน์นะคะหินอ่านใจค่ะวันนี้ก็มีการดูดวงนะคะต้องบอกว่าเป็นไพ่ออราเคิลไพ่พระพิฆเนศแต่ที่ชอบนี่ก็เป็นเรื่องของหินใช่ไหมคะนะคะก็มาสัมผัสจับพลังงานกันได้ค่ะ ก็ อาจารย์นะคะอีกหนึ่งท่านนะคะวันนี้มาตีมหวานๆเลยนะคะอาจารย์โสชยากรค่ะวันนี้ก็ปรึกษาวางแผนชีวิตนะคะตั้งชื่อสัตว์เลี้ยงทะเบียนรถที่ดินบ้านได้หมดเลยนะคะแวะมาเจอเจอกันในงานได้พิเศษมากๆกับอาจารย์ปริญญากรค่ะวันนี้เราก็มีไพ่ยิปซีนะคะพายกระซิบหรือจะเป็นไพ่ออราเคิลด้วยนะคะก็จะมีเป็นบูธกิจกรรมนะคะสำหรับคนอยากชอบสายมูนะคะ เป็นองค์พระพิฆเนศค่ะหรือว่าจะเป็นขนมลาดูนะคะวันนี้ในงานมีให้เลือกกันแบบหลากหลายจัดเต็มกันไปเลยค่ะภายในงานศาสตร์สายมูค่ะ พิเศษมากนะคะสำหรับทุกท่านเลยที่อยู่ภายในงานของเราเดี๋ยวอีกสักครู่นึงเราจะมีการเสวนานะคะกับพี่หมอจุ๊บด้วยนะคะไพ่ผ่าดวง นะคะจะเป็นยังไงหรือว่าอยากได้ทริคนะคะในการบูชาพระแม่ลักษมีค่ะ ก็มาเจอเจอกันได้นะคะซึ่งวันนี้เราก็จะมีไฮไลท์กิจกรรมค่ะกับการปั้นดินน้ำมันเป็นองค์พระพิฆเนศนะคะจากวิทยาลัยเพาะช่างด้วยซึ่งจะอยู่กับเรากันไปยาวๆในงานศาสตร์สายมูมหกรรมมูเตลูนั่นเองค่ะ ตอนนี้ก็ขออนุญาตพักเสียงเบรกกันสักครู่นะคะมาเจอเจอกันได้ใหม่ในช่วงเสวนาขอบคุณและสวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับในงานศาสตร์สายมูนะครับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมพาชมนะครับเหล่าพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ วันนี้ นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ นะครับคุณจ๋อยผู้ที่ให้ฉายาอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมหมอดูไฮโซนะครับ อืม อืม นะครับอาจารย์คาถามาตรงนี้แล้วครับ จุดไฮไลท์
ก็อยากให้ลองมาชมครับ
เอาเอาเอาที่มา
ได้เอ่อ connection เหรอครับหรือว่า
แล้วเขาเรียกอะไร
รูปเหรอคะหรือว่า
เน่งกับกับโอกับเปาไปไหนอ่ะ
รอรอแลกไลน์อยู่อาจารย์อะไรฮะอาจารย์อะไรอ่ะเดี๋ยว
อ๋อ เออเอาเอาไอไอไอ
ได้ค่ะอันนี้ระหว่างรอ อันนี้
เปาเปาเอาเอาเอาที่อยู่มาจะได้แวะไปไหว้พระแม่ กาลีสิบปาง
ได้ครับ อันนี้เป็นงานลิขสิทธิ์
ครับ กำลังสนุกเลย <laughs> ครับผม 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 เตรียมแล้วสวัสดีครับอุ้ยมายามายาฮอตนิว มายาช่องเดียวกัน <laughs> เตรียมตัว มีทอล์กบนเวทีด้วยครับ อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม เรื่องลายมือนะครับ ใครสนใจเรื่องลายมือนะครับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมวันนี้มาในนามของผู้มีความสามารถทุกครั้งจะเป็นเรื่องของไพ่ยิปซีฮวงจุ้ยวัน เลขตัวเลขแล้วก็นะครับ สิ่งต่างๆที่อาจารย์ถนัดนะครับวันนี้ก็มาในลายมือครับ ที่ศาสตร์ลายมือสายมูนะครับ มูเตลู อืม อืม ยังยัง แค่เตรียมตัวแต่ยังครับ อืมอืม อืม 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 ดูหน้างานนะครับทางเข้าหน้างานเป็นยังไง อืมอาจารย์นภา อืม
ใช้งานจนเหนื่อย ใช้งานจนเหนื่อย เข้าใจที่ใช้งานจนเหนื่อยมาก เออ
สวัสดีครับ
ที่เมื่อกี้เพิ่งถามถึงอยู่
ไปประชุมมาครับประชุม
ได้ได้มางานประเทศประชุม
อืม
นี่ไง
ได้ได้ได้จะได้มา มามาไหว้กันนะ
เดี๋ยวอาจารย์จะใส่อาจารย์ในกระเป๋ารักดีว่าด้วยนะ
เหรอ
ช่วยอวย
ได้ได้
แนะนำว่ารักดีว่าดูยังไง
อ่าได้รักดีว่า
แต่เดี๋ยวเขียนไปให้ก่อน
ได้ได้
เดี๋ยวน้องเขียนให้ก่อน
เขียนให้อาจารย์มาได้เลย เหมือนตะกี้เนี้ยว่าเห็นไหมได้ยินแล้วใช่ไหมว่าซีพีแลนด์ทำไมอาจารย์ต้องมาที่นี่เพราะว่าหนึ่งมาที่นี่อาจารย์ก็ต้องยืนหนึ่งเพราะว่าเลขที่หนึ่งรัชดาภิเษกใครจะมาหนึ่งเท่าอาจารย์อาจารย์คนไหนก็ไม่ได้
เอาพูดเรื่องเลขเลขบ้าน
ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มานอนที่
นี่แหละ
เลขที่หนึ่งนี่ สามปีโควิดอาจารย์คฑามานอนอยู่เนี่ยสามปีถามคุณจุดู บ้านเลขที่เออเลขที่หนึ่งรัชถนนรัชดานอนแล้วก็ เทคยืนหนึ่ง เออ แล้วแบบพิเศษ
ไม่เหมือนใครคะเขาเจิมแบบนั้น
ใหญ่เลยเออ เออ นี่ไงนี่ก็ยืนหนึ่งตลอดเลยไงตอนนี้อยู่ไหนแล้ว ช่องเจ็ดแล้วดีใจด้วยเพราะว่าได้สลิปเงินเดือนแล้ว
ตอนนี้อยู่ไหนแม่ <laughs>
เพราะเขาเพราะเขาไลน์ติดตามกันอยู่
รู้ อะไรนะ
ได้ได้ได้ รบกวนเต้เหมือนเดิมอาจารย์ก็
ไม่รู้จะให้ถ่าย
เอาอันนี้เหรออันไหนอาเจ
หรือคลิปยาวหรือคลิปสั้น
ยืนหนึ่งที่เดอะวันรัชดามากินข้าวก็ยืนหนึ่งมานอนก็นอนหนึ่งแต่ไม่ได้นอนคนเดียวนะ
อืม อาจารย์คทาครับกับอาจารย์มงคลรู้จักกันมาเกือบสามสิบปีแล้วครับอยู่โรงแรมเดียวกัน เมื่อก่อนครับโรงแรมเจ้าพระยาปาร์ครัชดาภิเษกนะครับอาจารย์เป็นหมอดูรุ่นน้องอาจารย์คทา นะครับ
เดี๋ยวทำบัตรประชาชน
วันนี้เราตามติดชีวิตอาจารย์คทากันนะครับ หมอดูเฮงหนึ่ง กับไพ่กระต่าย ที่ฟอร์จูนทาวน์ ถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับวันนี้วันเปิดพิธี เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฮงเฮงเฮง
โอ้เป็นกระต่ายน่ารักลาแปงเหรอ ลาแปงแปลว่ากระต่ายนะ โอ้ยน่ารัก
อืม
จับถนัดมือด้วย สบายเลย กระต่ายขี้เมานี่ <laughs> น่ารัก อันนี้ขายชุดเท่าไหร่เนี่ย
กล่องนี้จากราคา พันสี่ร้อยเก้าสิบบาทตอนนี้จะอยู่ที่หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋อ อันนี้อันนี้คือ
อืม
เป็น คิว อาร์ code ของเว็บไซต์ค่ะ ตอนนี้เขากำลังพัฒนา
อืม
เอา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 เบอร์ไลน์ไว้ขอเลขบัญชีมาด้วยแล้วขอราคามาด้วยเดี๋ยวโอนเงินให้ ไม่เป็นไร เอาเงินอาจารย์ไปเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี คิว อาร์ code
<laughs>
พี่หมอเต็มตัวยัง
ครับ
ฝากด้วยนะ
อ่า
เออสมบัติไม่ต้องขึ้นไปนะขอร้อง
เดี๋ยวแค่กินน้ำ ไพ่
อ้าวพี่แตนนี่ งงเลยมาตาลายงงงงงง งงตาลาย ตาลาย เดินจนตาลาย ยืนหนึ่ง
อาจารย์คะพี่จ่อยจะแซวว่าจะมีทริปนครพนมใช่ไหมเห็นที่แชร์
เออ ใช่ใช่ใช่
สอยห้อยตามอาจารย์
มามาเลย
เขาสวยทุกวันนะพี่แตน สวยทุกวันอ่ะที่เตรียมกันมาหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวไปเที่ยวนครพนมกัน ก็ไปนครศรีธรรมราชกันอ่า แล้วไปพิษณุโลกนะไปได้กับหนุ่มพิษณุโลกไม่ชวนอาจารย์เลย ไม่ชวนเลย ไม่ชวนเลย
อาจารย์ปิดไลฟ์หน่อยเฮงๆ
อ่านี่ไลฟ์อยู่เหรอ
เดี๋ยวไปลงไปลงครับ
อ่ะ ขอให้ อาจารย์กามลแล้วก็กัลยาณมิตรทุกท่านเออเออลืมไป
อาจารย์มงคล สามสิบปีแล้วนะ
อาจารย์มงคล
รอดเที่ยงธรรม จะสามสิบปีแล้วนะยังจำไม่ได้อีก
ไม่ใช่เดินเดินจนงง ตะกี้มองพี่แตนพี่แตนบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยังมองไม่เห็นเลย
มองไม่เห็นเอาใหม่หนึ่งสองสาม
อ้าว ขอให้อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับแล้วก็อาจารย์ทุกท่านนะครับอันนี้น้อง
จอยค่ะ
คุณจอยจอย
อ่าน้องจอย น้องจอย
อ่า
และแล้วก็อาจารย์ทุกท่านเลยนะประสบความสุขความสำเร็จแล้วก็ขอให้กัลยาณมิตรของอาจารย์มงคลทุกท่านรุ่งเรืองราบรื่นร่ำรวยร่มเย็นเป็นสุขคิดสิ่งใดสมปรารถนาเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีด้วยนะมะพัทธะจากภาคสะเวสสะพุทธะนะโมพุทธายะ
สาธ
โชคดีครับ
ุสาธุครับ
จำได้แล้วอาจารย์มงคล
รอดที่ขับเดี๋ยวตีเลยตั้งแต่เจ้าพญาปางนะ ไปแล้วครับ รวยรวยรวยเฮงๆครับ